หลานอยากได้ที่นา แต่ยายบอก ‘ยังอยากเก็บไว้ปลูกผัก’ หมอหมูพูดจริงครับ คุณยายวัย 82 ปีเดินเข้ามาหาผมด้วยเสื้อผ้าเก่าแต่สะอาด มือสั่นนิดๆ จากพาร์กินสัน แต่ดวงตายังแน่วแน่ ข้างๆ มียายหลานชายวัย 30 ถือเอกสารมาเต็มมือ "หมอครับ รับรองสติให้ยายหน่อย จะได้โอนที่นาให้ผมเอาไปทำโครงการใหญ่" ผมหันไปถามยายเบาๆ "ยายรู้ไหมว่าวันนี้จะมาเซ็นเรื่องอะไร" ยายตอบช้าๆ ด้วยเสียงสั่น "เขาบอกจะให้ฉันเซ็นที่นาให้ไป แต่ฉันยังอยากเก็บไว้ปลูกผักกินเอง" ประโยคนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบสนิท หลานชายพูดเสียงดัง "ยายก็แก่แล้ว ปลูกไม่ไหวแล้ว เซ็นให้ผมเถอะ" ยายก้มหน้าร้องไห้ "ฉันยังไหว ปลูกเองมันสบายใจ ไม่อยากให้ใครเอาไป" ในฐานะแพทย์ผู้รับรองสติ ผมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การยินยอมด้วยใจ และหน้าที่ของผมคือปกป้องสิทธิของยาย ผมปฏิเสธการรับรองในวันนั้น เพราะสิ่งที่ยายต้องการไม่ใช่เงินหรือโครงการใหญ่ แต่คือ “สิทธิในการตัดสินใจชีวิตตัวเอง” หมอหมูพูดจริง ที่ดินอาจเป็นเพียงทรัพย์สินสำหรับบางคน แต่สำหรับเจ้าของ มันคือความภูมิใจและศักดิ์ศรีสุดท้ายของชีวิต อย่าบังคับคนแก่ให้ยกสิ่งที่เขารัก เพราะสิ่งเดียวที่ควรยกให้เขาคือความเคารพ